ตัวนี้ 5 ตัวนี้ 10 ตัวนี้ 3
อ๋อ คนมาหลายสุดๆ ເລີຍນະເນາະທຸກຄົນ. ໄດ້ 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 ຂາຍທຸກຢ່າງທີ່ຄົນກິນ ແລ້ວກໍທີ່ມີຂາຍໃນຕະຫຼາດເນາະ. ດຽວຈະພາທຸກຄົນຍ່າງເບິ່ງບັນຍາກາດກັນໄປເລື້ອຍໆ ເນາະ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ຕອນນີ້ປະດັບດິນຢູ່ທີ່ເຂດເສດຖະກິດສະເພາະບຶງທາດຫຼວງ. ຄລິບນີ້ປະດັບດິນຈະພາທຸກຄົນມາເລາະເບິ່ງບັນຍາກາດຕະຫຼາດທີ່ບຶງທາດຫຼວງໃນຕອນເຊົ້ານີ້ຈະເປັນຈັ່ງໃດນັ້ນ ໄປຕິດຕາມຊົມພ້ອມໆກັນ. ບໍລິເວນບຶງທາດຫຼວງນີ້ ຕອນນີ້ລົດຈອດເຕັມເລີຍ ທັງໃນຕະຫຼາດ ແລະ ນອກຕະຫຼາດ, ດ້ານໜ້າຕະຫຼາດ ແລ້ວກໍບໍລິເວນແຖວໆບຶງທາດຫຼວງນີ້. ກຳລັງກວດວັດອຸນຫະພູມກັນເນາະ, ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ລົດຈະເຂົ້າໄປຄ່ອນຂ້າງຈະຕິດແດ່. ຄົນຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ທາງເຂົ້າມາເຂົາເຈົ້າກໍມີຂາຍເປັນພວກເສື້ອຜ້າຕ່າງໆກໍມີ. ແລ້ວໂຊນຕະຫຼາດຢູ່ໃນບຶງທາດຫຼວງນີ້ກໍຈະມີທັງໂຊນທີ່ເປັນຂາຍເຄື່ອງນຸ່ງເຄື່ອງໃຊ້ຫຍັງທົ່ວໆໄປ, ແລ້ວກໍມີທັງໂຊນທີ່ເປັນຕະຫຼາດສົດ. ແຕ່ວ່າຄົນທີ່ມາກັນຕອນເຊົ້າຫຼັກໆຫັ້ນກໍຈະມາເລາະຊື້ເຄື່ອງໃນຕະຫຼາດສົດເນາະ, ເປັນຜັກ ເປັນຊີ້ນ ເປັນປານະ. ຄົນກໍຈະມາເລາະກັນ.
ໂຕ 18,000 ກີບ ແຟຊັ່ນ
ຊື້ໄປນີ້
ກີບ ເຄື່ອງເດັກນ້ອຍ
ກໍຈະໄປຫາລານຈອດລົດທາງດ້ານຫຼັງນະ. ສ່ວນບ່ອນນີ້ຫັ້ນຈະເປັນບ່ອນທາງເຂົ້າໄປດ້ານໃນຕະຫຼາດທີ່ເປັນໂຊນຕະຫຼາດສົດນະທຸກຄົນ. ຜັກຊີລາວ. ໂອ້ ກ້ອນໃຫຍ່ແທ້. ກ້ອນເທົ່າໃດອັນນີ້? ກ້ອນເທົ່າໃດ?
ตัวนี้ 5 ตัวนี้ 10 ตัวนี้ 3.
ອໍ ອໍ ໄດ້ ຂອບໃຈເດີ ດຽວຈະມາແວະຊື້ນຳ. ໄດ້ ໄດ້. ນີ້ເປັນຮ້ານຂາຍເຂົ້າຈີ່ຢູ່ບ່ອນທາງເຂົ້າໄປນະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ຫັ້ນທີ່ຕະຫຼາດບຶງທາດຫຼວງເພິ່ນຫາກໍເປີດໃໝ່ມາ ແລ້ວກໍເປັນຊ່ວງໂປຣໂມຊັນຂອງຕະຫຼາດເນາະ ທີ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເກັບຄ່າເຊົ່າ ແລ້ວກໍບໍ່ມີຄ່າໃຊ້ຈ່າຍໃດໆທັງສິ້ນທີ່ໃນບໍລິເວນຕະຫຼາດນີ້ ກໍເຮັດໃຫ້ແມ່ຄ້າຊາວຂາຍທີ່ມາຂາຍເຄື່ອງຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດແຫ່ງນີ້ ຂາຍລາຄາທີ່ຖືກລົງເນາະ. ຄົນມາຫຼາຍສຸດໆເລີຍນະເນາະທຸກຄົນ.
เขาจะขายดีเลยขายจะหมดแล้วเนี่ย มีทุกอย่างนะขายอยู่นี่ทุกคน ก็ราคาจะถูกหรือจะแพงก็เขาเจ้าก็มีป้ายบอกนะทุกคนประดับดินก็ บ่สร้างสิว่านะว่า สิถูกหรือจะแพง <laughs> แล้วราคาเป็นราคาต่อกิโลนะที่ขายอยู่นี่ ก็มีขายทุกอย่างอยู่นี่ อยู่บนข้างกลางนี่เขาเจ้าขายเป็นพวกของสดเนาะเป็นพวกหมากไม้อาหารอย่างสดแล้วส่วนทางซ้ายมือหันเข้าไปหันจะขายเป็นของแห้งเนาะแล้วส่วนทางขวามือของประดับดินหันจะขายเป็น ตลาดสดเช่นเดียวกันเนาะเดี๋ยวจะพายางไปบริเวณแถวเครื่องกลางนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจึงจะพายางไปทางขวามือเป็นตลาด สดเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็จะพายางไปทางซ้ายมือออกไปทางลานจอดรถทางด้านหลัง คนหลายอีหลีนะทุกคน ก็เห็นเขาเจ้าได้ขายดีพอสมควรนะ เขาเห็นมีคนทุกคนที่มานี่จุดประสงค์ก็คือมาซื้อผักหมากไม้มาซื้ออาหารการกินเนาะทุกคนก็เห็นคนมาบักหลายแน่นอนก็ต้องได้ขาย อันนี้ยางออกมาซอดอีกเบื้องหนึ่งของตลาด อันนี้เป็นเบื้องทางออก
ปจีปตีเด้อปจีลาล่าเด้อ
<laughs> โลละ 10,000 กีบ ปาดาดินก็อยากซื้อเครื่องได้แต่ว่าตอนนี้ฮันบ่มีมือจับนะ <laughs> ซื้อแล้วยังบ่ทันมีมือจับ เดี๋ยวจะพาทุกคนยางเบิ่งบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะ ทางนี้ฮันก็จะเป็นทางเบื้องทางออกดังที่ปาดาดินได้เว้าไปเนาะมีทางลานจอดรถแล้วก็มีทางที่เขาเจ้าขายเครื่องมีทั้งคนที่เอารถมาจอดขายเครื่องอยู่บนบริเวณดอนลานนี้ก็มีคืออ้อมรอบตลาดนี้ก็จะเป็นพื้นที่จอดรถนะคนหลายอีหลี ດຽວຊິກັບແລ້ວເຮົາຄ່ອຍຫາຊື້ໝາກໄມ້ຊື້ຫຍັง โอ้เงาะก็ถูกได้ทุกคน กิโลละ12ก็มี20ก็มี เอ้ยกิโลละ12นะ เอาอันนี้ให้2โลนะ อันนี้ทั้งหมดนี่เลยว่า200,000เนี่ย อ๋อ โอ้2โลได้บักหลายๆเลยสัก4,000เลย
บ่มี4,000บ่สิทอน
บ่มีเลย <laughs> เดี๋ยวประดับดินจะพาทุกคนยางเข้าไป บริเวณด้านในตลาด เมื่อกี้นี้ประดับดินยางมาหันจะเป็น จุดเครื่องกลางของตลาดที่ตั้งแต่ทางเข้ามาหาทางออกเนาะจะยางซื้อมาเป็นเครื่องกลางของตลาดแล้วก็จะมีอีก2ข้างอันนี้เป็นข้างทางเบื้องขวามือที่ประดับดินยางมาเมื่อกี้นี้ อันนี้ก็โอเคเนาะคนบ่ได้แออัดหลายก็เพิ่น จัดล็อกสวนขาแล้วก็ทางยางบ่กว้างๆทุกคนคักหลายคักหลาย ทุกอย่างก็มีราคาติดแบบนี้ คนพากันไปย่างแต่บนเครื่องกลางหั่นนะก็เลยเฮ็ดให้แออัด คนก็เลยหลายนะ มีขายทุกอย่างเช่นเดียวกันเนาะด้านในนี่ มีขายขนม ก็มีทั้งขายส่งแล้วก็ขายย่อยนำเนาะทั้งจริงตลาดนี้เพิ่นก็ใส่ชื่อว่าเป็นตลาดที่ ขายส่งนำเลย ก็ที่เห็นเป็น ถุงใหญ่ๆแบบนี้ก็คือขายส่งเนาะเราสามารถขายยกเป็นถุงได้ แล้วก็มีทั้งวางขายเป็นย่อยนำก็มี บางทีเพิ่นก็ฮับมาเป็นถุงแบบนี้ล่ะเอามาขายเป็นถุงต่อแล้วก็ขายย่อยเช่นเดียวกัน อันนี้ยังกิโลละ 3,000 ทุกคนบางนาว ถูกเยอะ ขายดีเยอะวะ นะ เป็นตลาดที่ใหญ่ๆ ก็จะประมาณนี้ทุกคนทางเบื้อง ที่ติดกับบึงธาตุหลวงนะเบื้องที่ออกไปทางหนทางที่พาใจกลางบึงธาตุหลวงนะเดี๋ยวประดับดินจะพายางไปอีกเบื้องหนึ่งของตลาดเด้อเบื้องทางนั้นน่าจะมีขายเป็นพวกสิ้น แล้วก็มีขายเป็นพวกของแห้งนำนะ มื้อนี้ฮั่นเป็นมื้อวันอาทิตย์แด้เนาะทุกคนวันอาทิตย์วันที่6เดือน5เอ้ยเดือน6ปี2021ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์แด้คนก็มากันหลาย เดี๋ยวจะพายางเข้าไปอีกเบื้องหนึ่งของตลาด ประดับดินต้องขออภัยเนาะทุกคนที่บ่ได้ถ่ายรายละเอียดแล้วก็บ่ได้ยางซ่าๆในการถ่ายนะเนาะเพราะว่า เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงในการใกล้ชิดกันแล้วก็สัมผัสกันอีกอย่างต่างๆเนาะ ประดับดินจะพยายามหลีกเลี่ยงในการโอ้ลมกับพ่อค้าชาวขายไปก่อนช่วงนี้ หลังจากผ่านช่วงวิกฤตของโควิด -19 ไปแล้วเดี๋ยวประดับดินจะพยายามปรับปรุงเฮ็ดคลิปวิดีโอให้ดีขึ้นเรื่อยๆได้ทุกคนฝากติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวหลังจาก บ่มีการติดเชื้อในประเทศลาวเขาแล้วประดับดินก็จะเดินทางไปต่างแขวง เพิ่มอีกตอนนี้ประดับดินก็ย่างมาบริเวณที่เพิ่นขายสิ้นนะ จะมีทั้งสิ้นหมูสิ้นงัว สังเกตเห็นป้ายก็ราคาค่อนข้างจะถูกได้ทุกคนเลย ราคาละ 40,000 กีบ ถือว่าถูกได้ วันนี้เป็นโซนขายสิ้นนะ มีทั้งสิ้นไก่สิ้นหมูสิ้นงัว อันนี้เป็นสิ้นไก่ ตามที่เบิ่ง ราคาตามป้ายได้ก็ถือว่าถูกได้ทุกคน 38,000 กีบ มีป่าทูนำอันนี้ ป่าทูแช่แข็ง เอ้ย 35,000 กีบ ถือว่าถูกเนาะถูก ยอมรับว่าขายถูกเลยอยู่นี่นะ กระดูกนี่มีแต่ 20,000 กีบ อันนี้มันกระดูกหมูหรือกระดูกงัว
อันนี้กระดูกขาตั้งหมูอ้าย
หมูอ่ะอ๋อ
หมูอ้าย
อ๋อ เอาอันนี้เฮาได้1 กิโล
ตัวนี้1 กิโลอ่ะ
เอาตัวอันเดียวกันนะ
อันเดียวกันแต่ตัวนี้พาให้เลือก แต่ว่าตัวนี้มันขาละ2 โลน้องก็เลยพาให้อ้ายเลือกได้อ้ายโลนึง
อ๋อเอาโลนึงอ่ะตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้เนาะ
ได้ได้
โลนึงเด้อ
ได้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 
อันไหนจะได้อย่างบ่ แล้วขายแต่ว่าเขาส่งละ35
อ๋อ เขาเอาโลเนี่ยมันก็35คือกันมา โอ้ หมายความว่าตลาดนี้มันจะขายในราคาส่งนะเดี๋ยวให้เข้าใจเมื่อหน้ามาอุดหนุนใหม่ ได้ได้ อันนี้จะเป็นพื้นที่ขายเป็นพวกสิ้นเนาะทุกคนสิ้นหมูสิ้นงัว ในราคาก็ตามป้ายเลยนะ แล้วก็มาโซนทางนี้ก็จะขายปลาโซนที่ขายปลาก็จะเปียกๆแน่เนาะทุกคนเป็นเรื่องปกติของตลาด ขายปลา ขายปลาขายหอย ขายทุกอย่างที่คนกินแล้วก็ที่มีขายในตลาดนะทุกคน โซนที่ขายปลาก็จะเปียกๆแน่ <laughs> เดี๋ยวประดับดินจะย่างออกไปละจะย่างออกไปลานจอดรถด้านหลังเพราะว่าประดับดินจอดรถไว้ด้านหลังแล้วเดี๋ยวก็จะพา เลาะไปเบิงแถวๆนั้น แต่ว่าเขาเจ้าขายดีอีหลีได้อยู่นี่นะ อ๋อเห็นห้านขายสิ้นหลายๆห้านก็เกือบว่าจะหมดแล้ว อ๋อขายดีเพราะว่าคนมาหลาย แถวทางเข้ามา แถวด้านหน้าตลาดอย่างความคึกคืนทุกคน ดังที่วรดินได้เว่าไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่าป่านบุญท่านหลวงเลย แต่ก็จะสังเกตเห็นว่าทุกคนที่มา ตลาดแห่งนี้ก็ต้องได้ใส่แมสนะต้องใส่แมสถ้าบ่ใส่แมสเพิ่นบ่ให้เข้ามาได้มันก็จะมีจุดกวดอยู่ แถวบอนทางเข้ามามีทางวัดอุณหภูมิแล้วก็มีการสังเกตว่าผู้ใด ให้ความร่วมมือในการป้องกันโควิด -19 บ่อย่างต่างๆนานาเนาะหลังจากที่ เมื่อวันที่ 4 ท่านเพิ่นก็มีการออกประกาศให้ตลาดต่างๆสามารถเปิดได้เนาะ ก็ถือว่าบ่ได้ผิดกฎอีหยังในการที่ตลาดเปิดแล้วก็คนก็มาเที่ยวตลาดแต่ว่าทุกคนจะต้อง ให้ความร่วมมือแล้วก็ระมัดระวังช่วยกัน ในการป้องกันโควิด -19 หั่นเนาะ ก็ถ้าผู้ใดแบบว่าคิดว่ามาแล้วมันแออัดมัน ย่านจะติดโควิดอีหยังต่างๆนานาก็หลีกเลี่ยงไปตลาดอื่นก่อนเนาะทุกคน ตลาดทางนี้คนหลายอีหลีก็แยกย้ายกันไป <laughs> คิดว่าราคาก็ไม่ได้ห่างกันหลายก็ตามที่ประดับดินได้อ่านคอมเมนต์มาแล้วก็ เบิ่งใน Facebook ต่างๆก็หลายๆคนก็คอมเมนต์ว่าราคาก็ไม่ได้แตกต่างจากตลาดอื่นๆหรือว่าตลาดใกล้บ้านของทานนะ ก็บางอันอาจจะราคาอาจจะถูกกว่าบางอันราคาอาจจะเท่ากันบางอันก็อาจจะราคาแพงกัน แพงกว่ากันเล็กน้อยเนาะก็จะ เป็นเรื่องของธรรมดาในการค้าขายอยู่ที่ตลาดต่างๆใน ทั้งลาวและทางต่างประเทศมันก็คล้ายๆกันแบบนี้นะทุกคน ก็มีบางอย่างก็ถูกกว่าบอนหั่นบางอย่างก็แพงกว่าบอนนี่ประมาณหั่น แล้วผู้ใดอยู่ใกล้บันไดก็ไปบอนหั่นแล้วก็เลือกซื้อสินค้าตัวที่ มันจำเป็นไส้อีหลีเนาะ
ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่ตลาดบึงธาตุหลวงนครหลวงเวียงจันทร์นะทุกคนปาดาบินก็พาทุกคนย่างเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดก็บ่ได้ถ่ายรายละเอียดของสินค้าที่เขาเจ้ามาขายพอปานใดเนาะก็คนหลายพอสมควรปาดาบินก็เลยว่าได้ย่างพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศบริเวณในตลาดเนาะแล้วก็บริเวณอ้อมรอบแถวๆตลาดก็สำหรับวิดีโอนี้ปาดาบินจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาติดตามเด้อเดี๋ยวเราไปพบกันวิดีโอต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ปาดาบินลาไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อสบายดี